สวัสดีครับ เด็กชายสรวิทย์อ้าวยิ้มหน่อย เอิ้นมาม่าเด้อ เอิ้นมาม่าก่อน มาม่า
มาม่า
ป้าป้า ป้าป้าเอิ้นมาป้าแล้ว
ป้าป้า
ป้าเออ เฮ้ยปากหมูปากหมูปากหมู ปากหมูจุ๊บจุ๊บ เอิ้นมาม่าเด้อ มาม่า
มาม่า
ป้าป้า
ป้าป้า
เฮ็ดหยังอยู่ครับ อาปอเอิ้นอาปอเด้อ
บอ
ต่อ เด็กกวนเด็กกวนน้อง เบิ่งเบิ่งน้องกำลังนี่เบิ่ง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 ถ่ายวิดีโอก่อน สวัสดีครับบอกก่อนสวัสดีกันเอายกมือสวัสดีกัน สวัสดีครับเด้อ สวัสดีครับเด้อ ไลฟ์สด
ผู้ใดโทรหาไผ
ไลฟ์สดบอกดู
จอย
ไลฟ์จดบอกดู
จอย
อะไรจด อ๋อ กำลังไลฟ์จดบอกป้าแต่เด้อ สวัสดีครับไลฟ์จดอยู่
ลาลาลา
เอิ้นมาม่าก่อนเอิ้นมาม่าก่อน
มาม่า
มาม่า
มา
เออลูกอินเตอร์ลูกมีเชื้อจีนเอิ้นมาม่าเอิ้นป้าป้าด้วยป้าป้าก่อน สวัสดีครับสวัสดีไหมด้วยสวัสดีไหมด้วยบอกล่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับเอิ้นมาเด้อ
มาม่า
ป้าป้า
ป้าป้า
ไปไอ้หนุ่มเชื้อจีน <laughs> เออมีปูเป็นแส้ แส้ยัง แส้ยังแส้ยัง อะปะ
ปะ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 
ปะปะปะเอิ้นอะปอดู เอิ้นปอก่อนเบิ่งปอเบิ่งปอ
บอ
ปอเอิ้นตอดู
บอ
เอิ้นตอก่อน มามาอีกแล้ว
มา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 
สวัสดีบอกดู ผมชื่อหยังชื่อหยังมาลาชื่อหยัง มาลาชื่อวีวิทมาดูวิทวิท บอกก่อนมาลาชื่อหยัง มาลาชื่อหยังบอกก่อน วิทวิท <laughs> ตัวเท่หยังบอกลาบอกลาชื่อ วิทวิทว่า เว้ย เนี่ย เป็นยาเด้อเป็นยายา ยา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  ยิ้มก่อนยิ้มยิ้มยิ้มให้กล้องก่อน ยิ้มหน่อย
เบิ่งมันอ้าปากบ่ได้
ไม่มีใครดูเลยตอบเนี่ย เออกัดให้นะ เออกัดปะให้นะ มึงเด้อมึงเด้อ เออ ตากดู เอาบอกมาหน่อยอย่ากัด บ่เคยกัดจะอย่ากัดเอิ้นมากัน มามา
บ่มีไผเบิ่งเลย
เอิ้นมากัน มามา
จบแล้วปะเนี่ย เมื่อคืนนี่
กัดหัว
แรงนี่กระจ
กัดหัวกัด กัดหัวมา เอาหอมแก้มปลาก่อนหอมแก้มปลาก่อนหอมแก้มปลาก่อนเอา
มันต้องแล้วบัดนี้บักอันนี้มัน
ปลาปลาหอมแก้มด้วยปลาหอมแก้มด้วย เอาหอมแก้มปลาไหม
ที่เตียแม่มันแบบ
แม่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 
ที่ไอ้ลิ้นเนี่ยมันเป็นมีผู้บ่าวใหม่แล้วบัดนี้มันก็เลยด่ากัน
บ๊ายบายไปแล้ว